โชค โอกาสความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองค่ะในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้นะคะใครที่มีงานที่ต้องไปติดต่อต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศก็จะมีโอกาสใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลงานไอทีต่างๆนานา ชื่อเสียงมานะคะช่วงนี้ชื่อเสียงมาดีขึ้นหรือจะมีเรียกว่าเป็นที่นับถือมากขึ้นได้ไหมได้การสังคมการที่คุณไปติดต่อเครือข่ายใดๆต่างๆนานาเนี่ยดาวพุธเข้าไปตีโกนกับ ดาวประจำตัวของคุณด้วยในช่วงของตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนาเป็นต้นไปเนี่ย การเจรจาการค้าการขายการเจรจาตกลงอะไรต่างๆนานานำพาโอกาสความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองมาสู่รวมไปจนถึงตัวตนของคุณเอง สร้างชื่อได้เช่นกันนะคะการเงินเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยในเรื่องของเครือญาติก็ได้ค่ะ นะคะหรือการเงินอาจจะมีในเรื่องของการบุกเบิกการอยากจะทำอะไรใหม่ๆก็ได้รวมไปจนถึงคุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการทำบ้านได้เช่นกัน นะคะตรงนี้หรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้ที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยหนักขนาดไหนมาก่อนคุณต้องเหนื่อยอยู่แล้วอย่าลืมว่าดาวประจำตัวของคุณคือเสาร์ นะคะคุณต้องเหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยแต่ความเหนื่อยของคุณมันแลกมาด้วยความสำเร็จอะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะคะในการสื่อสารในอะไรก็แล้วแต่เราก็มองว่ามังกรเนี่ยยังไงสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดแล้ว คุณก็ ทำสำเร็จ นะคะเจอจาพาทีอะไรใดๆก็สำเร็จ เกิดขึ้น ส่วนมังกรใครที่ เอ่อบางท่านนะ มีปัญหาอะไรกับญาติพี่น้องหรือเปล่า บางท่านนะคะบางท่าน ด้วยเช่นกันนะคะ ที่บางทีก็ไม่เข้าใจกันแต่การไม่เข้าใจกันสุดท้ายท้ายสุดก็กลับมากับ เข้าใจกันก็ยังได้ นะคะเข้าใจกันก็ยังได้ส่วนใครจะบุกเบิกธุรกิจจะลงทุนธุรกิจมีโอกาสที่ดีมากๆรวมไปจนถึงการขยับขยายที่ทำกิน ก็ยิ่งโดดเด่นค่ะถ้าคุณต้องการได้ที่ทำกินใหม่หรือขยับขยายที่ทำกินรวมไปจนถึงมากรใครจะไปไกลบ้าน อันนั้นตอบมาหลายรอบมากเลยใครที่ต้องการจะไปไกลบ้าน นะคะ ส่วนใครที่ทำงานที่ต้องไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็อาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดใกล้ตัวเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์เพราะดาวอาทิตย์ก็ยังเป็นราชาโชคอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะตรงนี้ส่งผล อ่าคุณอาจจะรองานใหม่จากคนรู้จักก็ยังได้จากผู้ใหญ่ส่งเสริมก็ยังได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ รวมไปจนถึงโชคค่ะชาวมังกรช่วงนี้จะมีโชคโชคทั้งทางตรงก็คือการค้าการเจรจาการติดต่อ ต่างๆนานาคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนานานำพาโชคมาให้ นะคะโชคต่างถิ่นแดนไกลก็ยังได้นะคะเพราะบางท่านก็มีงานต่างประเทศก็มีโอกาส นะคะตรงนี้ ส่วนบาง